สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม
ครับ
ค่ะอาจารย์คะผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องของการปรับครม.โดยเฉพาะเรื่องของกระทรวงพาณิชย์มันสอดรับกับการแสดงความคิดเห็นของคนในพรรคเพื่อไทยพอดีเลยมันเหมาะเจาะแล้วก็ช่วงเวลานี้มันเป็นการสะท้อนเรื่องของการทำงานด้านปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจของรัฐบาลยังไงบ้างอะคะ
ครับผมจริงๆกระทรวงพาณิชย์เนี่ยโดนมาตั้ง ระยะนึงแล้วนะครับนะตั้งแต่ตอนที่ผมทำโพลเรื่อง6 เดือนรัฐบาลนายกอย่างเงี้ยนะครับ กระทรวงพาณิชย์ตอนนั้นก็เป็นกระทรวงสูงก็เป็นกระทรวงอันดับต้นเลยที่คนไม่พอใจในผลงาน นะครับ
ค่ะ
มาถึงจนมาถึงผลโพลปรับครม.วันไหนดีก็ยังอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์อีกเหมือนเดิม
อืม
ครับ
นะครับ ซึ่งสูงถึงก็เป็นกระทรวงเดียวนะครับที่คนส่วนใหญ่ บอกว่าควรปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีมากกว่าไม่ควรปรับเปลี่ยน นะครับมันก็สะท้อนที่สำคัญก็คือว่าแน่นอนกระทรวงพาณิชย์เนี่ยดูเรื่องของปากท้องพวกเรานะครับราคาสินค้าการค้าการขายความนะครับนะคนอาจจะมองว่าตอนนี้ราคาสินค้ามันแพงนะครับที่รายได้ของคนเราเนี่ยนะครับก็รายได้ในกระเป๋าเนี่ยมันก็ไม่ไปไม่ทันกับราคาสินค้า
ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันสำคัญที่สุดเลยคือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยโดนอย่างหนักเลยนะครับจาก อะไร กลุ่มเกษตรกร นะครับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าไม่แฮปปี้มากเลย
ครับ
กับกระทรวงพาณิชย์นะครับเพราะเนื่องจากราคาพืชผลทางการเกษตรทั้งหลายที่เขาเคย เรียกร้องกันมาแล้วก็ไม่สามารถทำดีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไม่สามารถดูแลให้ได้ นะครับในขณะที่คนชนชั้นกลางกลุ่มหนึ่งอาจจะเกิดความรู้สึก อะไรล่ะ ผิดหวังเนี่ย
ครับ
อืม
นะผิดหวังกับคุณพิชัย หิรัญพันธ์ว่า ก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยตอนนั้น ตอนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอื่นเนี่ย ฟังดูเข้าทีเข้าท่า
อืม
นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย พอถึงเวลาเป็นรัฐมนตรีจริงๆแล้วเนี่ยกลับไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เลยนะครับดังนั้นกลุ่มคนที่รู้สึกไม่พอใจมากๆก็จะอยู่ในกลุ่มของพวกคือไม่พอใจทุกกลุ่มอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะแต่จะไปสูงๆหน่อยคือกลุ่มพวกที่ทำงานบริษัทเอกชนมนุษย์เงินเดือนเอาสั้นๆมนุษย์เงินเดือนภาคเอกชน นะครับอาจจะมีความไม่พอใจสูงมากถึงประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ขึ้นไป ตอนนี้เราก็เห็นปัญหาอีกอันหนึ่งอีกกระทรวงหนึ่ง ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีคะแนน บอกว่าควรปรับเปลี่ยนน้อยกว่าไม่ควรปรับเปลี่ยนแต่มาจิ้นเนี่ยมันห่างกันเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
ค่ะ
อืม
โอสีมากเลยคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
ครับ
นะครับคนตอบแค่ไม่กี่คนก็สามารถพลิกคะแนนนี้ได้เลย นะครับตรงเนี้ยมันเห็นเพราะว่าปกติไอ้โพลเนี่ยเราก็บวกลบ3นะครับนะมันก็เห็นภาพชัดเจนว่าถ้าบวกลบ3มันก็มีโอกาสพลิกทันทีเลยทางนี้กระของทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับนะว่า ถ้าดูเรื่องของภาค ทุกภาคเนี่ย จะบอกว่าให้ปรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรออกไป ยกเว้นภาคเดียวที่มีประชากรสูงสุดกลับบอกว่าไม่ต้องปรับ
ครับ
ก็คือภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นอาจจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำให้คะแนนของ การไม่ควรปรับเปลี่ยนสูงกว่า การปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีแต่ที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือกระทรวงเกษตรเนี่ยพอไปดูในกลุ่มอาชีพค้นพบว่า
อืม
กลุ่มเกษตรกรครับ 63% บอกว่าให้ปรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
อืม
อันนี้น่าสนใจว่า รัฐมนตรีเกษตรไม่เป็นที่น่าพอใจ ในหมู่เกษตรกร
ครับ เพราะงานมันไปควบคู่กันหรือเปล่าครับอาจารย์ทั้งพาณิชย์และเกษตรเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ก็โดนโจทย์เรื่องราคาพืช
ใช่ครับเพราะว่า ถูกต้องครับทั้งสองกระทรวงเนี่ยมีส่วนสัมพันธ์กับเกษตรกร
ครับ
ทั้งคู่เลย
ครับ
แต่ที่สำคัญพาณิชย์เนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับเกษตรกรอย่างเดียวสัมพันธ์กับชนทุกชนชั้นด้วยในเรื่องของราคาสินค้า นะครับราคาสินค้าการค้าการขายอะไรทั้งหลาย นะเขาสัมพันธ์ไปด้วย
ครับ
นะครับฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์ก็เลยจะโดนหนักหน่อย
ค่ะ
แต่ที่กระทรวงเกษตรเนี่ยอาจจะโดนกลุ่ม เกษตรกรเนี่ยนะครับเรียกว่าโจมตีอย่างรุนแรงนะครับซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยเพราะสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจำนวนมาก
ครับ
ก็อยู่ในต่างจังหวัดเนาะนะครับก็คงไปฟัง การบ่นมาจากพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายก็เลยมีแนวโน้มว่าแม้กระทั่งสสพรรคเพื่อไทยเองนะครับ ก็อาจจะไม่พอใจกระทรวงพาณิชย์อาจจะไม่พอใจกระทรวงเกษตรด้วยแต่คงพูดอะไรไม่ได้เพราะกระทรวงเกษตรไม่อยู่ในมือตัวเอง
ค่ะ
อาจารย์ชวนวิเคราะห์ทางการเมืองสั้นๆครับ
อืม
ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจารย์มองว่าเอาพรรคเพื่อไทยคงจะกล้าที่จะหักเอากระทรวงพาณิชย์ออกเปลี่ยนรัฐมนตรีให้ใครบางคนของพรรค กล้าทำ
อืม
เข้ามานั่งแทนควบไปเลยไหมพรรคเดียวกันดูทั้งพาณิชย์ทั้งเกษตร
ผมว่าอันนี้เสี่ยงสูง ถ้าเขาจะเอาทั้งพาณิชย์และเกษตรเนี่ยส่งให้กับ
ค่ะ
พรรคกล้าทำดูอะไรทั้งหมดเลยเนี่ยนั่นคือเขาเอา คะแนนของ เกษตรกรทั้งหมดไปใส่ไว้ในมือของพรรคกล้าทำ
ครับ อืม
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรผิดพลาดขึ้นมาเวลาเขาโจมตีเนี่ยเขาจะไม่โจมตีพรรคกล้าทำ เขาจะโจมตีผู้ที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล
อืม ค่ะ
อืม
นั่นคือนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ครับ
ผมว่าการกระชับการปรับครม.เนี่ยผมเชื่อว่าคงมีขึ้นแน่นอน
อืม
แล้วจะมีสองระลอก
ค่ะ
ระลอกแรกเนี่ยเป็นการปรับครม.เพื่อกระชับการทำงานของรัฐบาล ให้ลงตัว
ครับ
แล้วผมเชื่อว่ารัฐบาลอาจจะต้องปรับรัฐมนตรีในกระทรวงที่เกี่ยวพันกับ อะไร เศรษฐกิจ นะครับแล้วก็อาจจะต้องกระชับให้อยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยเองไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ อืม
หรือดีไม่ดีผมคงจะมองถึงแม้กระทั่งการขอดึงเอากระทรวงเกษตรกลับคืนมาด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการแลกเอากระทรวงอื่นให้แทน นะครับนะอันที่หนึ่ง นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยปรับเพื่อกระชับการทำงาน
ค่ะ
อีกอันหนึ่งผมเชื่อว่าจะมีการปรับเพื่อกระชับอำนาจไปสู่การเลือกตั้ง อันนี้
อืม
จะมีการปรับหลังจาก ตุลาคมไปแล้วหลังจากร่างงบประมาณ69ผ่านไปเรียบร้อยแล้วและมีการ ใช้จ่ายระยะหนึ่งก็จะมีการปรับเพื่อกระชับอำนาจมุ่งสู่การเลือกตั้ง ผมเชื่อว่าจะมีการปรับครม.2 รอบครับ
ค่ะ
ในปีนี้
แสดงว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการปรับการทำงานก่อนเพราะว่าถ้าดูจากผลโพลแล้วเนี่ยหลักๆส่วนใหญ่เรื่องของปากท้องก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย4อันดับต้นก็คือรัฐมนตรีในสังกัดของพรรคเพื่อไทยแล้วไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลัง สำนักนายกรัฐมนตรีอาจารย์ขาอยู่ๆก็ขยับขึ้นมาหลายคนบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นกระทรวงที่คนนึกถึงแล้วก็ใกล้ชิดกับประชาชนแต่สำนักนายกรัฐมนตรีนี่มายังไงคะเพราะก็เป็นรัฐมนตรีในสังกัดของพรรคเพื่อไทยอีกด้วยอะค่ะ
อืม
สำนักนายกรัฐมนตรีผมว่าเขาคงคนตอบคงรวมไปถึง รองนายกด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับรองนายกทุกคนเลยนะครับแล้วเขาคงมองว่ารองนายกบางคนก็
ค่ะ
ไม่ควรเป็นรองนายกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยก็ บทบาทก็ปกติคนก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับนะถ้าเกิดไม่เด่นขึ้นมาจริงๆนะครับแต่ว่าผมว่าเขาอาจจะมองไปที่ตัวรองนายกซะมากกว่า
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
พรรคกระทรวงต่างๆที่มองตัวเลขอาจจะรู้สึกว่าตัวเองรอดแล้วที่ว่าคนบอกว่าควรปรับเปลี่ยนเนี่ยมันน้อยกว่าไม่ควรปรับเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ถ้าดูให้ดีว่ากระทรวงแต่ละกระทรวงที่มีอัตราส่วนสูงเนี่ยถึงประมาณสัก40กว่าขึ้นไปเนี่ย อันนี้ถือว่า คน 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ happy นะ
ค่ะ
แม้ไม่ถึงครึ่งก็ตาม
อืม
แต่มันก็เฉียดฉิวอะ ไม่มั่นใจว่าถ้ามีการเก็บกันอีกในวันข้างหน้าจะมีการแปรเปลี่ยนคะแนนบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าหลายๆกระทรวงควรจะต้องเอา ไปคิดไปพิจารณาแต่ในขณะเดียวกันบางกระทรวงที่คะแนนดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะก็อาจจะเกิดจากหลายๆอย่างนะอาจจะเกิดจากว่า เป็นกระทรวงที่ไม่ค่อยมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเขามากมายเท่าไหร่นักอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะมาร่วมกันวิเคราะห์ในเช้าวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ครับ